อ่ะ มาอีกรอบ
แชร์พี่จะแชร์ด้วย
มาอีกรอบค่ะ เดี๋ยวพาไปดูโอบ กดแชร์ให้หน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกรอบหนึ่งค่ะ วันนี้เราก็จะเป็นอย่างนี้กันทั้งวันนะคะ สองร้อยเก้าสิบเจ็ดคนแล้ว สามร้อยยี่สิบสอง เอา แล้วมาดูครับ ขี้เกียจสอนนักเรียนปะนะ
เอา
เลิศ
ระวัง
ตัวอย่างที่ดีไหมนี่
สี่ร้อยกว่า
บอกช่างรีวิวลิปด้วย สีอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะ
โอ้ทาหลายสี
ทาหลายสีมาก เดี๋ยวจะพาไปดูพระเอกของภาพยนตร์เรื่องนี้กันนะคะ เอ่อ ผู้บ่าวไทบ้านอีสานจ้วดถ่ายทำมาทั้งหมดเกือบสองปีแล้วแหละทุกคน แต่ว่ามันติดโควิด มันก็ยังไม่ได้ฉายนะคะ ทีนี้ก็หนังเราก็จะฉายวันที่สิบแปดนี้แล้วก็ช่วงนี้ก็จะเป็นการโปรโมท แล้วก็สัมภาษณ์สื่อ ดันดันดันให้ถึงพันก่อน
แชร์ค่ะพระเอก
อีกสี่ร้อยเร็วๆเด้อพี่น้อง สู้ๆขอบคุณค่ะ ขอบคุณสวัสดีพี่ตั้มนะคะ ขอบคุณพี่น้ำฝนนะที่ส่งดาวมาให้นะคะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งโอบ แชร์ให้หน่อยนะ แอดมินนอนหลับบ่ เอาคนออกไปอีหลีนั่น สวัสดีพี่พีท สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะจากเยอรมัน สวัสดีค่ะ พี่เบนจา สวัสดีค่ะ ต้องใส่แมสไหมอ่ะ
ไม่ต้องก็ได้
ทำไมกินข้าวอิ่มแล้วง่วง
เอาสูงลงไปอีกนะ
เขาเขาเจ้าผสมยานอนหลับมาเนี่ย ช่วงนี้คือเวลานอนของแฟนคลับ จริงเหรอ สวัสดีช่างแต่งหน้าดารานะคะ น้องกาฟิลสวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ก๊อฟหลังมอ จริงๆจริงเพราะว่าช่วงนี้คนไม่ยังไม่ค่อยเยอะหรอก
ใช่ช่วงนี้เป็นช่วงทำงานแล้วพักเลิกคนก็เริ่มทำงานแล้วเดี๋ยวคนมาตามย้อนหลังไปค่ะนี่นี่นี่ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วไป
เจ็ดร้อยกว่า
ขึ้นจังไหนมันออกตัวนี้ มันกำลังเจ็ดร้อยแล้วเด้มาหันนี่
อ่ะเดี๋ยวขึ้นอีก <laughs>
สาแชร์แล้วเหรอแชร์
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยลง
หรือว่าเราจะไปหรือว่าหรือหรือว่าเราจะเอาใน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 
มาเลยมาหาคนเลย
Facebook
มานี่เลยนี่แหละอันนี้แหละมาเข้าใจแล้ว
สวัสดีค่ะ จากสาวน้อยเพชรบ้านแพง พี่พีทพี่พีทแชร์ให้หน่อย
ไม่ใช่ยัง อะไร บอกบอกทางอะไรนะ
แต่ช่วงนี้คนยังไม่เยอะหรอกค่ะ
ได้ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาย้อนหลังหนูฝากเพลงด้วยนะ บอกน้องแล้วเข้าได้เลย
อืม เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดู น้องออมนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอ้าต้องใส่แมสไหมอะ
สวัสดีครับ
ทานข้าว ทานข้าวเรียบร้อยใช่ไหมคะ
เรียบร้อยแล้วครับผม
โอ้โห
ทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะ
นี่ อันนี้ไลฟ์สดในแฟนเพจแต่ว่า
เอ้ยมีเปิด มีเปิดแฟลชด้วยเหรอ
เอาเหรอ รอไปดูนะคะ เขาบอกว่า อุ๊ย รอ รอ รอมาตลอดเลยหนัง แต่ว่า
เลื่อนมาแล้ว
ยังไม่ได้ใช่
เกือบสองปี
เกือบสองปี
ใช่ จนตอนนี้หน้าเปลี่ยนแล้ว <laughs> ล้อเล่น อาจจะหล่อขึ้นกว่าเดิมนิดนึง
อืม
เพราะว่าไง <laughs> พูดเล่น ไม่ได้ไปทำอะไรมาเพิ่มเลย
จริงเหรอ
กินน้ำเยอะ
พี่แอนจนเปลี่ยนจมูกได้ไปหนึ่งแกนแล้วค่ะเอาจริง
โอเค
เปลี่ยนจมูกไปแล้วค่ะ หนึ่งแกน อันนี้คือน้องอบนะคะ
สวัสดีครับทุกท่าน
มันก็จะแบบ ย้อนแสงหน่อยแหละ
มาพี่ถือให้ถือกล้อง
หืม
มีคนดูเยอะนะนั่นน่ะ
เยอะเหรอ ไม่ปกติพันกว่าแล้วจ้านี่
โอ้ย
แต่แต่ช่วงเนี้ยเหมือนกับว่าเขาทำงานกันอะไรเงี้ยค่ะ
เขาเพิ่งเขายังไม่ไอแบบว่าถ้าช่วงเย็นคนน่าจะดูเยอะกว่านี้
ใช่ใช่ใช่ช่วงเย็น
หนูใส่แมสก็ได้
น้องอบนี่ก็คือแบบหาคิวได้ยากมากทุกคน
ยากเพราะว่า
ละครเหรอคะ
ใช่ช่วงนี้ถ่ายซีรีส์ถ่ายเอ่อถ่ายกำลังจะเปิดคือช่วงเนี้ยคือเหมือนกับว่าพอมันเลื่อนมา
อืม
หลายรอบแล้วมันก็เลยมาอัดแน่นกันมากองกองกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ได้
แต่ว่ามีแฟนคลับมีแฟนคลับพี่แอนรอติดตามอยู่เยอะเหมือนกันนะนั่นน่ะ
ในไหนคะ
ในแบบว่าเขารอดูไลฟ์พี่แอนอยู่
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฝากแต่ฝากไปเยอะแล้วล่ะค่ะก่อนหน้านี้ก็ฝาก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 ตลอด
ฝากอยู่ตลอด
ใช่ จนแบบคิดว่าเขาจะเบื่อไหมแต่ก็คิดว่าไม่หรอก
ไม่เบื่อหรอก
ยังไงเขาก็ต้องเข้าไปดูนะคะ
ใช่
เพราะว่ามันเป็นหนัง หนังอีสานกำลัง เทรนกำลังมาในช่วงนี้
ใช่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 
<laughs> เนาะฝากด้วยแล้วกันนะคะผู้บ่าวไทบ้านอีสานจั่วสิบแปดนี้ทุกโรงภาพยนตร์นะคะฝากเพลงด้วย
ใช่ ฝากเพลงชื่อว่า
คิดฮอดเอออะไรวะ
อ้าวเพลงเราร้องปะเนี่ย
คิดฮอดอีหลี
เยอะอีหลี
เราร้องปะเนี่ย
<laughs> ร้องร้องคิดฮอดอีหลีค่ะ
ครับผม
ฝากด้วยนะเดี๋ยวหนูไปแล้วนะคะ
เอ๊ะเขามีเอ็ม วี ออกมายังนะ
เออ
เอ็ม วี มันมีแต่แบบเป็นเหมือน ใน
เอาภาพในหนังมาใช่ปะ
เนื้อหาในหนังใช่ค่ะใช่
อืมอืม
คุณโอบฝากคิดถึงพี่ปางด้วยอะ
อ่ะหนูถือ่ได้อันนี้หนูถือเองได้
คือยังไงนะ
คุณโอบฝากคิดถึงพี่ปางด้วย
อ๋อฝากคิดถึงพี่ปางด้วย
อืม สู้ๆนะคะขอบคุณค่ะเดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่นะประมาณ
เฮ้ยตอนกลางวันคนยังดูไลฟ์แบบห้าร้อย
ช่วง เย็นๆเมื่อกี้แปดร้อยนะ
สี่ร้อยห้าร้อยกลางคืนนี่ปก ปกตินี่เท่าไหร่พัน
พันค่ะพัน
อืม
ไปแล้ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ